สวัสดีค่ะ วันนี้แกงส้มดอกแคนะคะ ดอกแคจะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า แกงส้มดอกแค แล้วก็เป็นปลานิลทอดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่จะรีวิวให้ดูอีกอีกเนาะ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจะน่ากินแค่ไหนนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ พริกแกงก็ซื้อตลาดเนาะ ซื้อตลาดเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ต้มน้ำไว้รอแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทอดปลา เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่จะรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงถุงซื้อจากตลาดนะคะ เป็นพริกแกงส้มเนาะ ไม่ต้องตำเองเลยขี้เกียจนะคะ ทอดปลานะคะ แล้วก็อันนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวชิมนะคะ ชิมดูสักหน่อยเนาะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ ถ้าโอเคก็ผักลงได้เลย อืม อันนี้แม่จะเริ่มเอาผักลงนะคะ ผักก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ชอบกินผักอะไรก็ใส่ไป ผักกาดนะคะ วันนี้เออวันนี้จะใส่เป็นกะหล่ำนะคะ ลูกค้ากะหล่ำนะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ จะมีกะหล่ำมีถั่วฝักยาว แล้วก็จะเป็นดอกแคนะคะ สามสี่อย่าง แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ ผักอะ่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เดือด แป๊บหนึ่ง ว้าว น่ากินจังเลย แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะขามเปียกเนาะ อันนี้ใส่มะขามเปียกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เน้นเปรี้ยวมากเท่าไหร่ แกงส้มผักรวมนะคะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวมาชิมอีกรอบนึงนะคะ ชิมแล้วก็พอเลย อันนี้ส่วนปลาก็ใกล้จะสุกแล้ว ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะสำหรับแกงส้มเนาะไม่ค่อยได้ทำเลย เห็นที่บ้านมีดอกแคก็เลย นึกถึงเมนูแกงส้ม เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มปลาทอดนะคะ ว้าวหนึ่งชิ้นเลยนะคะ แบบนี้ อ่าใครนะคะอยากลองทำเนาะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ทำง่ายมากแล้วก็ส่วนผักที่เราจะใส่นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ ชอบผักอะไรก็คือใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ น่ากินมากเลยนะคะ อ่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ